ทำอะไรคะเจ้าหญิงเอลซ่าทำอะไรคะ เจ้าหญิงน้อยทำอะไรคะ มาชิมฝีมือคั้นน้ำส้ม เจ้าหญิงน้อย หมุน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 เสร็จทำไงคะ หมุนเสร็จทำไงลูก เปลือกใส่นู่น โอเค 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 อร่อยงานนี้อร่อย เออ อ่ะ ไงลูกไหนลองชิมที่อร่อยไหม เนาะหั่นส้มผ่าครึ่งนะ ผ่าครึ่งแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ในการคั้นนี่เป็นขาตัวน้อย
จับ จับ จับ
ทำอย่างนี้ทีละลูกทีละสี ก็จะได้น้ำส้มลักษณะนี้ เจ้า โอเคนี่ฝีมือหนูอินนะคะ ฝีมือหนูอินคั้นน้ำส้มให้หม่ามีเยี่ยมไงเยี่ยมไงเยี่ยมก่อน โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จับ
เก็บของเก็บของนี่เราก็จะได้น้ำส้ม นี่ลักษณะนี้น้ำส้ม สด
กล่าวเคย ลุย
อร่อยไหมคะเยี่ยมยังไงเยี่ยมเร็วเยี่ยมก่อน very good very good
กินอีกสิคะ เอาส้มไปกินซะนะคะที่รัก โอ้ไม่นะผ้าปูตัว ต้องทำความสะอาด